ซื้อทุเรียนนะพี่น้องเง่ามานี่คน149 บาทพี่น้อง ที่ตลาดพันล้านคนเพียบเลย มีแต่ลูกใหญ่ๆพี่น้อง149โอ้โห โอ้โหเดี๋ยว
ไม่มีน้ำ
อยากกินเหรอ ไหวปาดกินเลยแล้วเว้ยเอาไป
เขาบอก
คนเต็มเลย ทุเรียนก็เต็ม เหรอ
อันนี้ลูกใหญ่เน่า
ผู้สั่นนะนั่นทุเรียน โคตรใหญ่เลยพี่น้องยาวเชื่อเลย ภูใหญ่อันเนี้ย
ปากกา
แม่ อยากได้
ฮะ
เป็นแบบนั้น
เอ้แม่คอดิ ตัวใหญ่อะ กินภูใหญ่ๆอะ
อยากดม
น้องดมได้หรือ ก็ไปหา
น่ะหนูอยากได้แบบนี้
ได้ลูกไหน
ทำไมจับไม่ได้อะ
นี่ไง ดูไม่เอา
เนี่ย
เหรอ
จ่าย
ทุเรียนจ้าทุเรียน มาไปไหนลูก
อีกลูกหนึ่ง
นี่ก็ใหญ่ ตัวนั้นเล็ก
ลูกหนึ่ง
ขอเดินหน่อยได้ไหมคะ ค่ะ
เออโดนหนู
โอ้ย แต่ว่าเนี่ยมันใหญ่ดีนะ น่าจะหลายโลอยากได้ใหญ่ๆนะพล โอ้ฝั่งนู้นเนี่ย
อยากเอาอีกลูกนึงอ่ะ
ภูโคตรใหญ่ ฮะ
อยากเอาอีกลูก
โอ้โหเรือ
เอาอีกลูกท้าย
เรือเอาเยอะ เอาไหน เนี่ยลูก ใหญ่ป่ะ เบาอะเนี่ย เอาเยอะเลยพอแล้วมั้ง จะรู้จะเอาลูกไหนดีพี่น้องมันหลาย เนี่ยเมื่อโคเนี่ยอันเนี้ย เอาในนี้ป่ะ อยากได้ภูใหญ่มันหนัก จ้า
มีที่จับ นี่ก็ภูใหญ่ ภูใหญ่
ฮะ อยู่ไหน สั่ง มันจะออกไปแล้วนะ ยังไม่ได้ปิดเลยเหรอ